ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ อู้พี่น้องทำลายล้างทุกสิ่งอย่างเนาะ ตัดหญ้า ตัดหญ้ารอบบ้านนะมันรกเนาะฤดูฝน หญ้ารกรกนะคะ ไปกรีดยางมาตะกี้นะ ก็มาสะพาย เครื่องตัดหญ้า ส่วนแม่ก็ทำเมนูเด็ดนะคะไว้ รอลูกๆนะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเมนูอะไรนะคะ เมนูนี้น้องมาต่อยชอบนะ ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้ชม นะคะ เอาไอเดียเอามาไว้นี่ทำไมอันนี้ ผัดกะเพราเห็ดเผาะพี่น้อง ราดข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว วันนี้พิเศษนะสำหรับน้องมาต่อยนะ กะเพราหมู สามชั้น ใส่เห็ดเผาะเยอะๆไปเลยนะ อร่อยชัวร์ FC ท่านใดยังไม่มีกับข้าวก็แวะมานะคะแวะมา กินข้าวเย็นด้วยกันนะมื้อนี้ มื้อแสนอร่อยนะ แต่ว่าใครหิวก็กินก่อนนะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วบ่ โอ้ผักอีตู่ค่อยละทำลายล้างหมดเลยเนาะ หื ผักอีตู่นะทำลายล้างหมดเลยบ่ ใช้เสร็จก็ห้อยนะ
ขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขน ดีกว่านั่งคอยวาสนา
เหลือต้นกะเพราต้นเดียวพี่น้องเอ้ย
เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์หรอก
นี่ ต้นกะเพราต้นเดียวก็โอ้ย ทรหดและอดทน
เอาไว้นี่แหละ นะ ก็มาจาก ไปกรีดยางเนาะมาเห็นมันพ่อว่าจะตัดเมื่อเช้าเลยแหละ พอดีมันไม่มีเวลา
ไม่มีนาฬิกาพี่น้อง
โอ้ย นั่นก็ว่าจะรื้อลง ไม่รื้อลงมาสักที อ่ะ หญ้าตรงนี้นะครับ พี่น้องก็เอาไว้ให้บ่าวปุ้ยเนาะ เพราะว่าเป็นที่ของบ่าวปุ้ยนะครับ บ่าวปุ้ยก็จะตัดเนาะไปให้วัวของแม่ยาย ของบ่าวปุ้ยเนาะ ไปให้วัวนะฮะ นี่ครับ ต้นลำไยของผมนะฮะ มันเอียงนะ FC เนาะ <laughs> มันล้มนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชายคานะครับ มันก็ล้มนะครับ นี่ ตรงนี้ก็รดน้ำทุกวันนะครับ วันนี้ก็ได้หลายงานนะ ตื่นเช้ามาก็ไปดูดน้ำใส่ตะกร้านะครับ ก็ดูดน้ำใส่ตะกร้าเสร็จเนาะ ก็มาแยกนะฮะ แยกต้นยางนะออกไป เพราะว่าอยู่ใกล้กันมันหนาเกินไปเนาะ ก็เลยแยกออกไปด้านนอกนะ FC ทุกท่านเนาะ ก็เลยแยกแล้วก็เลือกนะ ต้นที่มันตายนะครับ ว่ามันมีกี่ต้นนะฮะ ก็นับรวมๆ กันเนาะ เพื่อเขามาเปลี่ยนให้นะครับพี่น้อง ก็ยางก็กำลังฟื้นตัวเนาะ เดือนนี้คงจะไม่ได้ปลูกนะ เพราะว่ามันยังไงล่ะ ต้นยางเรายังอ่อนด้วยนะฮะ แล้วก็ดินมันก็จะแห้งแล้วนะฮะ FC เนาะ ดินมันก็แห้งด้วยนะครับพี่น้อง ว่าฝนไม่ตกนะฮะ ก็รอนู่นแหละ เดือน 9 นู่นแหละเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเนาะ ผมขึ้นไปกรีดยางที่ไร่ภูหลวงนะ เพิ่งลงมานะครับ เดี๋ยวทานข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ไปกรีดยางที่ไร่ภูกระปาดต่อกันเลย อ่ะ คลิปนี้สั้นๆ ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ